เตรียมเงิน พระเอกซุปตาลุยฟ้องคนปล่อยข่าว หลังถูกเฉคบซ้อนเล่นยา จากกรณีที่แฟนเพจเฟซบุ๊กจับเปียดาราได้ออกมาหย่อนข้อความปริศนาระบุว่ามากกว่ามากกว่ามากกว่าพระเอกซีรีส์วาย ลิตตุดลายูนัดเย็บทรีซ้ำตายหาแล้วเมื่อคืนมีแชทปริศนาแรงมากทักมาแฉเอ้ยมาบอกถึงพฤติกรรม พระเอกซีรีส์วายที่แฟนคลับรักแบบคลั่งรักสุดๆอ่องแต่หนูต้องมีสติและตื่นด้วยนะคะ ว่าชีวิตจริงเขาไม่เลิศเลอประเสริฐเหมือนที่พวกหล่อนสรรเสริญมันค่ะหนูแรงไหมละนางนัดผอยอ อีกคนไปหาที่คอนโดที่อยู่กับแฟนปัจจุบันเอ้าแต่แฟนเขาฉลาดค่ะมีภาพจากกล้องฉ่ำเห็นทุกกิจกรรมบนโซฟาภาพอยู่ใต้คอมเมนต์ไม่พอค่ะ มีนัดทรีซ้ำแบบจัดเต็มครบวงจรเล่นลายูนอนน้ำลายฟูปากไปงานสายตาแดงกล่ำจนผู้ใหญ่ในช่องเอื่อมมากเท่านั้นไม่พอมันทำร้ายร่างกายผอยอด้วยค่ะแต่อันนี้ไม่แปลก เพราะกับแม่กับน้ามันมันก็ทำค่ะนี่ขนาดรู้แค่บางส่วนนะเนี่ยยังไม่เต็มระบบนะคะ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมคนที่มีแผลเป็นที่หน้าอะค่ะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแฟนเก่าเขาบอกมาอีกทีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมทั้งวงการรู้ทั้งวงการเห็น เครื่องหมายสี่เหลี่ยมพระเอกซีรีส์วายคนดังเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเดียนเองก็ลำบากใจเครื่องหมายสี่เหลี่ยมจับโป๊ะดารา